เป็นเครื่องรถเกี่ยว
มาดูชิ้นงานอีกของอาจารย์อีกชิ้นงานหนึ่งครับ
นี่เป็น
เอา เครื่องรถเกี่ยว
คือ
อาจารย์ปรีชา
เกี่ยวผม เกี่ยวไปหนึ่งผมเกี่ยวครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
มันเวลาเกี่ยวมันมีแค่10 กว่าวันนี้
ครับ
ผมก็เลยตัดเลยครับ
ตัดรถเกี่ยวเลย
ครับตัดเลยเพราะว่าด้วยผมไปเคยไปเกี่ยวแล้วการเกี่ยวกับอะไรมันมีปัญหาหนึ่งก็ต้องซ่อม
ครับ
นอนอยู่ กินบนอะไรนะซ่อมในน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs>
ทีมงานรถเกี่ยวรู้ดีเนาะ
โอเคครับ
ครับผมก็เลยตัดปัญหาผมทำอย่างนี้ได้ไหม
อืม
คือผม จะทำรถผสมปูนอัตโนมัติ
อ๋ออ๋ออันนี้จะทำรถผสมปูนอัตโนมัติ
ครับ คือด้วยความคิดว่าเราทำยังไงที่จะ ผสมปูนแล้วเราไม่เหนื่อยเราวันหนึ่งเราผสมเป็น100 กระสอบได้
ครับ
เพราะว่าเราไปจ้างคนถ้าวันละ100 กระสอบนี้ สมมุติว่าเอาไปเทหน้างานเนาะ
ครับ
ถ้าจ้างเป็นคิวก็คิวละ2,000เนาะต่ำๆ
ครับ
แต่ถ้าเราประหยัดต้นทุนเราทำตรงนี้เผื่อเกษตรกรท่านไหนอาจจะเอารถ อีแท็กที่ว่านั่งขับมาทำเพราะว่าถ้าผมทำเสร็จผมจะไม่เอาโครงนี้หรอกครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งด้วยลิขสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ ด้วยอะไรต่างๆหลายอย่างเราก็อาจจะทำเล็กๆคันสักแสนกว่าบาทผสมตามวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ที่คิดไว้นะครับ
อืมอาจารย์ก็ขายวัสดุก่อสร้างเลยครับ
ตอนนี้ เพราะว่าถ้าทำอย่างนี้ได้ อาจจะไปต่อยอดเป็นตักขี้วัวเนาะเรา
ครับ
ครับผม
ตักขี้วัว
เนาะ
อืมตักขี้วัวตัก
ผม ถ้าตักขี้วัวก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ จะทำนี่ก็คือปุ้งกีเนาะ
ครับบุงกี
ถ้ายังไม่เสร็จก็ต้องเอาใส่ ให้มันคว่ำหงายเนาะ
กระบอกเนาะ
ความไงโอเคครับ
ครับ ด้วยหลักการแต่ก่อนผมจะทำแค่ตักเฉยๆผมบอกว่าพ่อผมไม่เอาถ้าตักเฉยๆผมไม่เอา
อืม อืม
ตักเสร็จผมจะมีระบบลำเลียงตักทรายแล้วตักหินเนาะ
อ๋อจะลำเลียงตรงนี้แต่ยังไม่ทำ
ครับ ครับนี่
อ๋ออันนี้
เข้าโม่ครับ
เข้าโม่
ครับผม
<laughs> อันนี้โม่นะ อันนี้จะทำเป็น ปุงกีตักอันนี้จะเข้าโม่เลย
เตรียมไว้แล้ว
เตรียม โอ้
เตรียมรับไว้แล้วครับ
ชิ้นงานโบแดงนี่นี่
เตรียมรับไว้
ว่าไมโครถือว่าสุดแล้วนะนี่
เตรียมรับครับ
อันนี้สุด
อ๋ออันนี้
ครับ
พอ
อันนี้นี่พอมองออกลางๆเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับมองออกแล้ว
ครับผม
ตัวนี้ไม่ใช่หายนะครับถอดไปกลึง
เออถอดไปกลึง
นี่เตรียมไว้แล้วครับเตรียม
อ๋อครับ
ขึ้นสายพานก็ปั่นเลยครับนี่
อืม
อ๋อไม่ต้องใช้มอเตอร์
ครับไม่ต้องใช้
นี่
<laughs> ตอนนี้ยัง
อันนี้จะ
ตอนนี้ยังไฮบริดอยู่เพราะว่ายังไม่มีงบไปเอาตัวนี้มา
ยังไม่มีงบ อ๋อ
ก็ตัวนี้ก็ คือง่ายๆถ้าเราไม่ทำตัวนี้ก็ได้
ครับ
เพราะการตักหินตักทรายเราไม่ต้องตักเยอะหรอกตักทีละ100 กิโลอย่างนี้เนาะ
ครับ
ตักใส่ก็เราไม่ต้องแปลงเลยพวกนี้
อืม
เอารถเกี่ยวมาเอาออกเอาคอใส่นี้ได้เลย
ครับ
ถ้าเราแบบประหยัดไม่ต้องไปทำเหมือนผมแต่ผม อย่างนี้ก็เพราะว่าผมเอาไปยกท่อด้วยท่อใบหนึ่งก็ประมาณ400-500 โลครับท่อนู่นนะ
ท่ออาจารย์ก็ ทำท่อขายพวกวัสดุก่อสร้างด้วยเนาะ
ผม ผมก็เลยว่าเอาตัวนี้ไปยก มันก็ได้จริงครับ มันยก
อืม
ไปวางไปวาง เอาด้วยถ้าเครนนี้มันยกครั้งหนึ่งมันต้องตั้ง
ครับ
ตอนนี้มันตั้งไว้แล้ว ยกเลย
อืม
ครับ
แต่อนาคตก็จะ ถ้ามีงบหน่อยก็จะใส่เครนด้วย
ใส่เครนอีก
ครับใส่เครนเพื่อบางทีเราไปยก อุปกรณ์เนาะ
ครับ
ยกอะไรต่างๆ แล้วก็ ตัวนี้กรณีนี้ก็คือตัก อันนี้ยกขึ้นได้นะครับนี่ยกสูงได้ยกนู่นครับ
ครับ อืมอืมครับ
ตัวนี้ผมเอา ถังน้ำมันมาใส่ไม่รู้จะยกได้ไหมมันติด จริงๆมันยกได้
ไอ้ถังน้ำมันตรงนี้อันนี้นี่จะอยู่ตรงไหนช่วง
แต่ก่อนอยู่นู่นครับ
อยู่อ๋ออยู่นู่นเลยเอามาติดไว้ตรงตั้งไว้ตรงนี้
ครับมันกระแทก พอเรายกปุ๊บตอนนี้มันจะสูง
อ่า ครับ
มันจะเอียงอย่างนี้ฮะ
อ๋อมันจะลาดชันไปหาโม่
ครับ
แล้วก็ทรายกับหินก็จะไหลลงไป
ครับ นี่ต้องทำตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ต้องเป็นสายพานไหมอาจารย์หรือเป็นยังไง
ถ้ามีงบก็สายพานถ้าไม่มีก็ระบบ
สายพาน
กวาดเลยครับ
สังกะสี <laughs> กวาด
ระบบกวาดหมายถึงเอา เหล็กมาทำใส่โซ่
อ๋อเออใช่ใช่เป็นเหล็กครับครับ
กวาด ครับ เพราะว่าเรา
อืมกวาด
งบน้อยเนาะ
ครับ
แต่สำหรับคนที่เอาไปทำอันนี้ก็ได้นะครับ ตักคิวก็เสร็จลำเลียงมาอัดเม็ด
อืม ครับโอ้อัดเม็ดอีก
ไป ครับสำหรับคนที่เอาไปต่อยอดนะครับ
อืมครับต่อยอดเอา
อัดเม็ดพร้อมเลยเนาะ
อืมอันนี้จะเป็นรถเกี่ยว
เครื่อง60นี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ครับ
กำลังมัน
กำลัง
แต่ตัวนี้เครื่อง85ครับตัวนี้
อันนี้สตาร์ทได้ทำงานได้ใช่ไหม
อันนี้ทำงานได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะสตาร์ทให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะ
อันนี้ช่างมั่วครับทำช่างมั่ว
<laughs> จังหวะ แล้วไอ้ตัว control นี่ล่ะอันนี้มากับรถเกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่ครับซื้อมา 2,000 กว่าบาท
อ๋อนี่ซื้อมา
อาจารย์สายพวกนี้ไม่เป็นไรหรอ
อ๋อ
โอ้มันผมไม่เป็นไรครับ ผมเอาไว้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อจะมาใส่ตัวนี้
ไฮดรอลิกจะ
อันนี้ อาจจะคว่ำหงาย หรืออาจจะเป็นระบบลำเลียง
อ๋อ อ๋อยังไม่ต่อยังไม่ต่อตัวนี้
อ๋อ
อนาคต
อนาคต
ลอตเตอรี่
เออ
ครับถึง
<laughs> อ่ะโอเค
เดี๋ยวให้อาจารย์สตาร์ทให้ดูครับ
เดี๋ยว ว่าสตาร์ทติดไหมอาจารย์
ลองดูครับ
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
แบตไม่พอแล้ว
ไม่ใช่แบตเตอรี่เหรอ
แบตเตอรี่อยู่ แบตเตอรี่หมดหรือเปล่าไม่เคย เช้า
อืม
หมดแล้วมั้งครับอาจารย์
อ๋อน่าจะ
ว้ายแบตหมดไม่ได้ดูครับ
โอ้ ยแบตหมด
<laughs> อดดูเลย
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
แบตในรถ ครับ
เออไม่เป็นไรอาจารย์เอาเราดูคร่าวๆ
แต่ว่า ข้าวนี้ได้นี่พวก
ครับ
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นลง
อืม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ขึ้นลง
ครับ
โมเมนต์
ไม่ยากเนาะมันมีไฮดรอลิกแล้วทำอะไรก็ได้
ครับ มันมีไฮดรอลิกใช่อืม
ระบบรถเกียวแล้วเนาะ
ก็ไม่ยาก
อืม
ตรงนี้พระเอกนะครับนี่
อะไรครับ
อันนั้นคือพระเอกคือ
หมายความว่าถ้าเราเอาลงสุดเนาะ ผ่านไว้ดันนะครับ
อ๋อมีผานไว้ดันแล้ว
โอ้ อ๋อ
นี่จะใส่ตรงนี้
ดันดันนะ
<laughs>
อ๋อ
เวลาดันไอเวลาเราตักปุ๊บดันหินทรายเข้ามาเอาเข้าไป
เพื่อ อนาคตอาจจะไปเขา
อ๋อนะ
แถวเขาดำดินเนาะ
อ๋อ
แล้ว อาจจะเข้าไม่ได้แต่ของผมไปได้
<laughs> อืม เออ
อ๋อกลายเป็นแท็กเตอร์เลยทีนี้
ผม ครับ เราก็เลยเอาตัวนี้มาเพื่อจะ ใช้ตัวนี้ให้เกิดประโยชน์ก็คือมันจะดันไว้
อ่า
ถ้าเอาไฮดรอลิกมันไม่แข็งเนาะ
ครับครับ
ถ้าใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้ดัน
อ่า
ตัวนี้ก็จะทำ
โอ้ความคิดสุดยอดมากเลยครับ
ตัวนั้นมาใส่นี่ ตัวนั้นจะใส่45แรง
ครับ
ครับ ตัวนี้ เพราะว่าเรา
ดูไอเครื่องมืออาจารย์เยอะแยะเลยครับเป็นแบบ
แต่ก่อนก็เป็น
อืม
ฮะ เอาตัวไหนอีกเอามาไอ้เจ้าฮะ
เดี๋ยวเราจะดูตัวยกเสาของอาจารย์ โอ้มีของดูเยอะแยะเลยครับ อันนี้เอาไปเปลี่ยนแบตก่อน
ให้มันสักระยะหนึ่งให้สักแรกให้อันนั้นมัน
อันนี้ใครสนใจพวกเสา แล้วก็ท่อ ของอาจารย์ปรีชานะอยู่บ้านอะไรนะย้ายบ้านอะไรตรงเนี้ย
ตรงนี้บ้านหนองจะกง
บ้านหนองจะกงครับ มาดูได้ครับ
หมู่8ตำบลจะกงอำเภอขุขันธ์ศรีสะเกษ
มีเสาทุกขนาดทุกรุ่นเลยครับให้ได้ดูกัน นี่ครับเสา ขายยังไงครับยาย
อันนี้เป็นโมเดลของท่อที่เขา